ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง ด้วยความยินดียิ่ง ค่ะ และในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอข้อมูลการดำเนินงานทั้งสี่ฝ่าย โดยสังเขป ซึ่งทุกท่านได้รับชมดังต่อไปนี้ค่ะ
หนึ่ง ด้านการบริหารงานบุคลากร หนึ่งจุดหนึ่ง การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาภาคีสี่ฝ่าย การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการที่ได้กำหนดภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ปีการศึกษาละสองครั้ง ภาคเรียนที่หนึ่งประชุมเมื่อวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเรียนที่สองประชุมเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้ประชุมคณะกรรมการภาคีสี่ฝ่าย เพื่อดำเนินการจัดซื้อหนังสือเรียนให้กับนักเรียน ประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการดำเนินงาน การดำเนินงานของโรงเรียนประสบตามจุดมุ่งหมายได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา และภาคีเครือข่ายมาร่วมพัฒนาโรงเรียนให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น หนึ่งจุดสอง มีการจัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดประชุมครูก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อแจ้งเรื่องสำคัญ และแนวทางการดำเนินงานในการบริหารงานของโรงเรียน ตามภารกิจหลักสี่งาน ให้กับผู้ปกครอง คณะครู และนักเรียนได้รับทราบ ผลการดำเนินงาน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน รับทราบและเข้าใจในนโยบายของโรงเรียน และพร้อมนำไปปฏิบัติ จุดสาม มีคำสั่งการจัดชั้นเรียน และมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบอย่างชัดเจน การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการออกคำสั่งและมอบหมายงานในเรื่องเกี่ยวกับงานวิชาการ โดยออกคำสั่งแต่งตั้งคุณครูประจำชั้นเรียน เป็นครูประจำชั้น และมอบหมายให้คุณครูรับผิดชอบงานตามภารกิจหลักทั้งสี่งาน โดยมีคำสั่งอย่างชัดเจน ผลการดำเนินงาน ครูรับทราบคำสั่งและถือปฏิบัติทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย จุดสี่ มีการวางแผนโครงการมอบหมายงานให้กับบุคคลได้รับรู้แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้มีการวางแผนงานโครงการ มอบหมายงานให้กับคุณครูเพื่อรับรู้แนวทางในการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของโรงเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ผลการดำเนินงาน ครูรับทราบแนวนโยบายกิจกรรมโครงการของโรงเรียน และดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ หนึ่งจุดห้า มีการดำเนินงานธุรการและสารสนเทศของโรงเรียนเป็นปัจจุบัน การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการในระบบงานธุรการและข้อมูลสารสนเทศ ภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ และเป็นปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดรับส่งหนังสือทางราชการ การเก็บเอกสารทางราชการ รวมถึงการรวบรวมข้อมูลต่างๆ ตามภารกิจหลักทั้งสี่งานของโรงเรียน โดยได้ดำเนินการจัดทำเรียบร้อยแล้วเป็นปัจจุบัน ผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีข้อมูลถูกต้องและจัดส่งตอบรับและประสานงานกับหน่วยงานทางราชการ และหน่วยงานภายนอกได้รวดเร็ว ถูกต้อง ทันเวลา งานเป็นระบบ หก มีการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู โรงเรียนได้จัดสวัสดิการเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนและชุมชน ซึ่งดำเนินการอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพที่ดี การสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคุณครู ช่วย เช่นการอวยพรวันเกิด การยกย่องชดชมเชย เมื่อกระทำความดีการเยี่ยมเมื่อเจ็บป่วยและรวมถึงการช่วยเหลืองานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคลสมรส การอุปสมบท รวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียของญาติและข้าราชการ ผลการดำเนินงาน ครูมีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานทุ่มเทเสียสละการทำงานเพื่อโรงเรียน สอง ด้านบริหารงานทั่วไป สองจุดหนึ่ง มีการจัดบริเวณบริบทโรงเรียนอาคารเรียน ห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ นักเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ ที่สะอาด ปลอดภัย พร้อมใช้งาน การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อม เพื่อทำให้บริเวณของโรงเรียนมีสภาพ ความสวยงามเหมาะที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ ซึ่งดำเนินการตามบริบทของโรงเรียนดำเนินการจัดปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน ห้องเรียน โต๊ะเก้าอี้ นักเรียน รวมถึงจัดหางานจัดทำห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้สะอาด ปลอดภัย พร้อมใช้งานเพื่อนักเรียน นอกจากนี้ยังได้จัดหาซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ทางด้านเทคโนโลยีและไอทีมาให้กับนักเรียนได้เกิดการเรียนรู้อีกด้วย ผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม เหมาะสมกับแหล่งเรียนรู้กับนักเรียน อาคารเรียน ห้องเรียนสะอาด ปลอดภัย มีสื่อ และอุปกรณ์การเรียนที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ของนักเรียน พร้อมใช้งาน สอง มีแผนการดูแลรักษาตรวจสภาพระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนมีระบบการดูแลรักษาและตรวจสอบสภาพไฟฟ้าภายในโรงเรียนอย่างรัดกุม เพื่อความปลอดภัยและป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากระบบไฟฟ้าลัดวงจร ผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีแผนและมาตรการตรวจสอบสภาพของระบบสาธารณูปโภค สองจุดสาม มีการดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมระบบน้ำประปาที่สะอาด การดำเนินงานของโรงเรียน มีการดูแลและรักษาความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมและระบบน้ำประปาที่ใช้ในโรงเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนให้กับคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาให้มีความปลอดภัยและเป็น รักษาไว้ซึ่งความสะอาด ผลการดำเนินงาน ห้องน้ำห้องส้วมของโรงเรียนสะอาดตามบริบทของโรงเรียน ด้านบริหารงานวิชาการ สามจุดหนึ่ง มีการดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียนที่สมบูรณ์เรียบร้อยเป็นปัจจุบัน การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการให้คณะครูทุกคนที่เป็นคุณครูประจำชั้น ให้จัดทำเอกสารด้านธุรการของห้องเรียนให้เรียบร้อย เป็นปัจจุบันสามารถที่จะตรวจสอบได้ ผลการดำเนินงาน ครูจัดทำเอกสารงานธุรการประจำชั้นเรียนถูกต้องเรียบร้อยสมบูรณ์เป็นปัจจุบัน สามจุดสอง มีการเตรียมความพร้อมด้านแผนการสอนอย่างน้อยหนึ่งสาระการเรียนรู้หลักครูหนึ่งคน การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้มอบหมายให้คุณครูประจำชั้นและประจำวิชาทุกคนที่สอนนักเรียนดำเนินการจัดทำแผนการสอนทุกคนเพื่อใช้เป็นคู่มือและแนวทางในการสอนนักเรียน ผลการดำเนินงาน ครูทุกคนจัดทำแผนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบในวิชาที่สอนทุกคน ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูวิชาการ ตรวจสอบก่อนนำไปสอน สามจุดสาม มีการดำเนินงานเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพื่อพัฒนาให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น โดยมอบหมายให้คุณครูทุกคนร่วมกับคุณครูวิชาการ หาวิธีและเทคนิคการสอนนักเรียน เพื่อให้สัมฤทธิผลทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น ผลการดำเนินงาน โรงเรียนครูมีการประชุมปรึกษาหารือและจัดวางแผนการดำเนินงานเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้จัดการอบรมครู การนำเทคโนโลยีมาใช้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ดีขึ้น ตั้งเป้าหมายยกระดับทุกกลุ่มสาระ สามเปอร์เซ็นต์ สามจุดสี่ มีการนิเทศภายใน การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำการนิเทศภายใน โรงเรียนดูการสอนของคณะครูทุกคน และปรับปรุงชี้แนะให้คำแนะนำในการดำเนินการชีวิตแห่งความเป็นครูให้ถูกต้อง ผลการดำเนินงาน โรงเรียนโดยผู้อำนวยการโรงเรียน และครูวิชาการได้นิเทศครูทุกคนทุกชั้น อย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง และแนะนำในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ครูพัฒนาดีขึ้น สี่ ด้านบริหารงบประมาณ สี่จุดหนึ่ง มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้มอบหมายให้มีคุณครูที่รับผิดชอบ ในเรื่องของข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล รวมถึงให้คุณครูประจำชั้น ดำเนินการจัดทำและตรวจสอบข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อนำมาใช้เป็นส่วนประกอบในการพิจารณา ดำเนินการในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลนักเรียนถูกต้องชัดเจน มีผู้รับผิดชอบ ตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด สี่จุดสอง มีการจัดการบริหารงานด้านการเงินได้อย่างถูกต้อง การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการมีงานการเงินโดยจัดทำระบบบัญชี และจัดปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางราชการให้เรียบร้อยถูกต้องเป็นปัจจุบัน สามารถตรวจสอบได้โดยทางฝ่ายตรวจสอบภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง ได้เข้ามาตรวจสอบรับรองในความถูกต้องของทางโรงเรียนด้วยแล้ว ผลการดำเนินงาน มีการบริหารงานการเงินถูกต้องโปร่งใสสุจริต สามารถตรวจสอบได้และได้รับการตรวจสอบจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว สี่จุดสาม มีการดำเนินงานเรื่องเอกสารการเงินได้อย่างถูกต้อง การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำเอกสารทางการเงินได้อย่างถูกต้องเรียบร้อยและเป็นปัจจุบัน สามารถเป็นแบบอย่างได้ ผลการดำเนินงาน โรงเรียนได้จัดทำเอกสารงานการเงินได้ถูกต้องเรียบร้อยเป็นปัจจุบันและมีผู้รับผิดชอบ สี่ มีการควบคุมพัสดุ การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการในเรื่องของงานพัสดุ โดยปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการอย่างเคร่งครัดสามารถตรวจสอบได้ ผลการดำเนินงาน มีการดำเนินงานด้านพัสดุตามระเบียบของทางราชการ ตามกระบวนการขั้นตอนของงานพัสดุ ไม่ว่าด้านการจัดซื้อจัดจ้าง การควบคุมบัญชีทรัพย์สิน รวมถึงการจำหน่ายพัสดุ สามารถตรวจสอบได้ ซึ่งในเรื่องนี้โรงเรียนได้รับการตรวจเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ห้า การปฏิบัติตามข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ห้าจุดหนึ่ง การจัดทำแผนการดำเนินงานตามข้อตกลงที่ตั้งไว้ การดำเนินงานของโรงเรียน ผู้บริหารได้ดำเนินการทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง จำนวน เก้า ข้อตกลงดังนี้ ข้อตกลงที่หนึ่ง การนำพระบรมราโชบายใน ราชในหลวงในรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติที่ประสบผลสำเร็จอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง คือโครงการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมที่พึงประสงค์ ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้รับการฝึกวินัยในเรื่องการรับผิดชอบต่อสังคม การทำความดีเพื่อส่วนรวม คำนึงถึงการดูแลรักษาสถานศึกษา และสถานที่อันเป็นส่วนรวม ซึ่งเป็นหน้าที่เบื้องต้นของการเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ห้าจุดสอง มีกระบวนการขั้นตอนรูปแบบกิจกรรมที่จะพัฒนาผู้เรียนชัดเจน การดำเนินงานของโรงเรียน การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนยึดหลักการมีส่วนร่วมและแนวคิด กระบวนการทำงานของเดมมิงคือ พี ดี ซี เอ นำมาใช้กับการดำเนินงานตามข้อตกลงกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง ผลการดำเนินงานจากการดำเนินงานตามกระบวนการส่งผลให้เกิดทักษะทางอาชีพกับผู้เรียน ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และปฏิบัติงานด้วยตนเอง มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เช่น เศรษฐกิจพอเพียง ข้อตกลงที่สอง นักเรียนอ่านออกเขียนได้ และคิดเลขเป็น จัดทำแบบฝึกบูรณาการการอ่านการเขียนสู่การแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ผลการดำเนินงานนักเรียนส่วนใหญ่อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นตรงที่สาม มีการยกระดับคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบ การศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที ให้สูงขึ้น ได้จัดทำแผนโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตกลงที่สี่ มีการส่งเสริมพัฒนาและยกระดับความรู้ภาษาอังกฤษ ให้กับบุคลากรในสถานศึกษาและการยกระดับคุณภาพผู้เรียน จัดครูผู้สอนวิชาเอกภาษาอังกฤษ ลงสอนในรายชั่วโมงเรียนภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ผลการดำเนินงาน ครูได้นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรม มาถ่ายทอดให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนได้รับความรู้พื้นฐานวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้น โรงเรียนได้จัดกิจกรรม ทำให้นักเรียนได้รับความรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น ลงที่ห้า มีการส่งเสริมพัฒนาทักษะความเข้าใจและใช้เทคโนโลยีดิจิตอล มาใช้ในเชิงการบริหารจัดการพัฒนาบุคลากร และการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูได้รับการอบรมพัฒนาการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สอง ส่งเสริมสนับสนุนให้ได้ทุกห้องเรียนมีคอมพิวเตอร์พร้อมใช้งาน และระบบอินเทอร์เน็ตมีความเร็วสูงเชื่อมต่อทั่วถึงทุกห้องเรียน สาม ส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้นำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล การจัดการเรียนการสอนทำให้เกิดความหลากหลายในการเรียนรู้ของผู้เรียน สอง ทุกห้องเรียนมีคอมพิวเตอร์พร้อมใช้งาน และระบบอินเทอร์เน็ตมีความเร็วสูงเชื่อมต่อทั่วถึงทุกห้องเรียน ที่หก มีผลงานที่เกิดจากการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลเป็นที่ประจักษ์อย่างน้อยหนึ่งเรื่อง โครงการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้ เรียนรู้ถึงการ จัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ทุกห้องเรียน ข้อตกลงข้อที่เจ็ด มีการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล และการนิเทศภายในที่มีประสิทธิภาพ โครงการนิเทศภายในโรงเรียน ผลการดำเนินงาน พบว่าหลักการจัดตามหลักการธรรมาภิบาลของผู้บริหารทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเกิดความเชื่อมั่นและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บริหารอย่างเคร่งครัด ขณะเดียวกันผู้ใต้บังคับบัญชาก็ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่มีความขัดแย้ง หรือร้องเรียนใดๆ จากการบริหารงานของผู้บริหารองค์ ข้อที่แปด มีการบริหารจัดการขยะพลาสติกสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยอย่างมีประสิทธิภาพ โครงการโรงเรียนปลอดขยะ ผลการดำเนินงาน ลดการใช้พลาสติก โดยส่งเสริมให้นักเรียนและครูใช้แก้วน้ำส่วนตัว ปลูกฝังนิสัยการคัดแยกขยะ เพื่อนำมาใช้ซ้ำหรือรีไซเคิล ข้อตกลงข้อที่เก้า ข้อเสนองานหรือกิจกรรมของแต่ละโรงเรียนเพื่อประเมินความสำเร็จอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงาน ครูและนักเรียนร่วมกันสร้างสรรค์แปลงผักเคลื่อนที่ ซึ่งสามารถนำไปจัดวางตามที่ต่างๆได้ ทำให้โรงเรียนมีความสวยงามทั้งยังเป็นการให้นักเรียน นำผักที่ได้ผลผลิตไปรับประทานที่บ้านได้ จุดสาม ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนและโรงเรียนที่ได้รับจากการดำเนินงาน การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้รับประสบการณ์ตรง มีพื้นฐานทักษะทางอาชีพ ได้รับความรู้นอกเหนือจากหลักสูตรที่กำหนด และสามารถนำไปประกอบอาชีพเพื่อหารายได้ในชีวิตประจำวัน ผลการดำเนินงาน นักเรียนมีความสุขในการเรียน กระตือรือร้น สนใจในการเรียน และร่วมกิจกรรม โดยให้นักเรียนปฏิบัติด้วยตนเอง ครูเป็นโคชชิ่ง และให้คำแนะนำ
ขอบคุณค่ะ